สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 14 เดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้เวลา 9 โมงเช้าที่ยูทาห์นะคะ ถ้าเป็นนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ก็น่าจะ 11 โมงเช้านะคะ ถ้าเป็นแคลิฟอร์เนียน่าจะเพิ่ง 8 โมงเช้า ฮาวายไม่รู้กี่โมง เขาน่าจะต่ำกว่าเราแล้วเขายังดึกเช้ามืดอยู่ นะคะวันนี้เราห่างหายกันไปนานไม่ได้คุยกันเพราะว่ายุ่งมากนะคะ ก็ ที่ประจรรองเท้าไปโน่นไปนี่ไปนั่น ปัญหาก็เยอะ แก้ปัญหาไปทีละจุด ก็ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็มี กรณีเรื่องค่าแรงแรงงานนะคะ ที่ในกลุ่มลูกค้าถูกตรวจสอบนะคะ ก็ รายนี้เป็นลูกค้า ใหม่ที่ทำให้ภาษีให้ตั้งแต่ปี 2021 นะคะ ก็คืออยู่ ลูกค้าฝั่ง East Coast นะคะ แล้วก็เจ้าของพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่มีความรู้อะไรเลย แต่เราก็ไปช่วยตลอดเราดูตั้งแต่บัญชีทั้งค่าแรงนะคะ ทำตามระบบของเราเป๊ะ ที่แรกก็ไม่รู้ว่าถูกตรวจสอบเพราะอะไรนะคะ ก็คือมีเจ้าหน้าที่เข้ามา ถาม คนที่ทำงานในนั้นว่า คุณทำงานได้ค่าแรงเท่าไหร่ นะคะมีอะไรยังไงถามชื่อถามที่อยู่เบอร์โทร นะคะแล้วก็เราก็ไม่รู้นี่ก็ฟังต่อมาอีกทีนะคะแล้วคนนั้นก็เพิ่งเข้ามาทำงาน ร้านอาหารพวกเราทราบกันเนาะทุกคนว่าคนโดดเยอะคนไม่มีใบเยอะโดยเฉพาะฝั่ง East นะคะไม่ใช่ฝั่ง East ฝั่ง West ก็มีนะคนไม่มีใบหรือ ไม่อยากเข้าระบบค่าแรงนะคะคือรับเงินสดครึ่งนึงไม่รับเงินไม่รับ paycheck เลยขอเงินสดล้วนๆ หรือแบบอันนี้กรณีเขาอยู่ถูกกฎหมายก็เป็นใบเขียวอเมริกันทั้งนั้นเลยนะ คะหรือบางรายนี่คือเลือกไม่ได้เขาโดดนะโรบินฮูดเขาไม่มีSSN อยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็บางคนก็ไม่เคยขอ ITIN มีกลุ่ม ITIN อย่างอารมณ์อร่วยเป็น contractor ได้ใช่ไหมคะ นี่ก็หนักไปอีกไม่มีอะไรเลย แล้วเท่าที่ทราบบางร้านใน East Coast ไม่มีคนแบบอยู่ในระบบค่าแรงนอกจากเจ้าของ คือมันหนักมากนะคะอะไรเงี้ยเราก็ ไม่พูดมากวิพากษ์วิจารณ์แต่ก็คือเวลาตรวจสอบเนี่ยเจ้าของร้านโดนเต็มเต็มนะคะโดนแบบเต็มเต็มไม่มีเยื่อใย ก็ในกรณีของลูกค้าเราเนี่ยเขามีคนนอกประมาณ2คนนอกจากครอบครัวแล้วก็ลูกนะคะที่รันค่าแรง นะคะคือเจ้าของก็รันค่าแรงก็ไปจ่ายพนักงานนั่นแหละนะคะ ก็มีระบบเรามี payroll slip มี payroll report มีทุกอย่างค่ะมีฟอร์มมีทุกอย่างมี book มี keeping ของเรามันมีระบบอยู่แล้วไงใช่ไหมคะพอถูกตรวจสอบว่าขออะไรเราก็ให้ได้หมดแต่สิ่งที่ไม่มีก็คือตารางเวลาทำงานเพราะว่าเจ้าของเป็นคนทำไว้เอง ซึ่งก็เป็นการจดเราก็เอามาดูมันใช้ไม่ได้ เราก็มาให้ทำใหม่ ให้ทำแบบให้สอดคล้องกับค่าแรงที่ลงไปใช่ไหมคะก็ช่วยๆกันทำเพิ่มขึ้นมาถ้าใครไม่มีทำตารางค่าแรง หรือไม่อยากปวดหัวก็ใช้ระบบ มันมีหลายระบบที่แบบตอกบัตรได้นะคะ อย่างร้านฝรั่งทั่วไปเขาจะมีระบบตอกบัตรปุ้ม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 ก็รันค่าแรงนะคะ ได้เลยนะคะอย่างหรือจดก็ได้ค่ะไม่เป็นไรพนักงานไม่ถึง10คนก็จดก็ได้ หรือ30คนใช้จดนะคะลงเวลาเข้างาน ทีนี้เป็นอะไรบ้างทำไมถึงถูกตรวจสอบเท่าที่ทราบมาภายหลังเห็นบอกว่า หลังจากที่เรื่องจบนะคะเราจ่ายค่าปรับไป 2,500 นี่คือต่อเรา 4,000 เหลือ 2,500 เราก็บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยคือไม่มีความรู้เราก็ไม่มีเจตนาเขาไม่มีเจตนาที่ทำอะไรผิดนะคะแล้วถูกกรณีที่ไม่จ่ายค่าเบรกก็คือลูกชายเขา นะค่าแรงขั้นต่ำก็คือลูกชายเขาก็นั่นเองในระบบค่าแรงนะคะแล้วก็มีหนังสือให้บอกว่า ไม่รับค่าเบรกอะไรเงี้ยที่อันนี้นี่บอกรัฐได้นะคะรัฐแต่ละรัฐไม่เหมือนกันกฎหมายแรงงาน ลึกๆไปกว่านั้นเราไม่รู้เพราะเราไม่ใช่ทนายด้านแรงงานนะคะเราเป็นนักบัญชี แล้วเราจะทำทุกอย่างตามมาตรฐาน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอนเนคติคัตหลัง 5 ชั่วโมงมีเบรกเราต้องจ่ายค่าแรงเขาใครไม่รู้อยู่รัฐคอนเนคติคัตต้องระวังไว้นะคะต้องมีจ่ายค่าเบรกไม่งั้นคุณลงค่าแรงแค่7ชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะว่าลงค่าแรงแค่7แล้วรวม8ก็คือแบบรวมเบรกในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจ่ายเขา8เวลาทำการทำงานวิธีการที่จะช่วยได้นะคะเหมือนกรณี ลูกค้าที่นิวยอร์ก นิวยอร์กเนี่ยประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่เราไม่ได้ทำค่าแรงนะคะนิวยอร์กเขาใช้ระบบค่าแรงอยู่ระบบหนึ่ง แต่เนื่องจากเราทำบัญชีให้เขาก็มีอะไรก็มาปรึกษาใช่ไหมคะก็ปรึกษาก็แนะนำ ว่าต้องทำยังไง เอ้ยมันใช่เหรอ ครานั้นนิวยอร์กก็คือทำทุกอย่างให้ถูกต้องหมดเลยนะเราทำมานานก่อนที่จะมาใช้บริการเรา สิ่งที่ state เจอก็คือเบรกเหมือนกันเรื่องเบรกนี่มีใครทราบเหมือนกันเรื่องเบรกสมมุติว่าร้านเปิด 8 ชั่วโมงแต่มีพักเบรก 2 ชั่วโมงใช่ไหมคะเนี่ยเจอเลย state บอกว่า you ต้องจ่ายค่าแรง นี้หลังจากนั้นน่ะลูกร้านก็มีการปรับปรุงนะคะก็คือยาวไปเลยชั่วโมงการทำงานแค่8เราจ่าย8แต่ใน8อะเบรกไว้แล้วเขาก็รอดใช่ไหมคะ นี่คือการแก้ปัญหาของรัฐนิวยอร์กใครอยู่นิวยอร์กก็คือต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าแรงงานเนี่ยขอต่อก็ไม่ได้ รู้สึกว่าตอนนั้นจะ 4,000 เหรียญเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็บอกต่อเข้าไปนะบอกเราไม่มีเจตนาเขาไม่ให้เลยค่ะ state ที่นิวยอร์กแต่คอนเนคติคัตลดให้ก็คือเขาคงสงสารด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้สิ่งที่เตือนเด็กต่อไปก็คือ นอกจากระบบ payroll slip ค่าแรง payroll form 91ที่คุณยื่นที่คุณต้อง ก็ดีตรงที่ว่าลูกค้าเราเนี่ยทุกอย่างจะออนไลน์ on time ออนไลน์ไม่มี late ใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะไม่มีเลยเพราะเราใช้ระบบ payroll ของเราเรียกว่า Patriot ก็คือ Compatible to ADP แต่ smaller ก็คือเล็กกว่าใช่ไหมแต่ก็คือเราเป็นเหมือน wholesale เขา เราดูแลระบบให้ลูกค้าทั้งหมดก็คือเรา run ค่าแรงให้ เรามีหน้าที่ report แล้วก็ประสานงานกับระบบซอฟต์แวร์ คือตัวเองเนี่ยบริษัทตัวเองก็จ่ายค่า subscription ให้ซอฟต์แวร์ แต่เวลาเราเรียกชาร์จจากลูกค้าเราชาร์จในเฮาของเราอยู่แล้ว นี่คือ concept นะคะ แต่ถ้าใครใช้ ADP เนี่ยคุณเป็น employer คุณต้องไป run ค่าแรงเอง ADP เขาไม่ run ให้คุณใช่ไหมคะแล้วค่าบริการของระบบเราก็ถูก ADP นะคะรวมถึงเรา run ให้ด้วย อันนี้ไม่ได้โม้เพราะเราอาจจะเล็กกว่านะคะ เราแบบ personal มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าใครไม่โดนก็ไม่รู้ไม่กลัวนะคะ คือบางคนบอกเอ้ยฉันทำมาเป็น19ปี10ปี20ปีฉันไม่เห็นมีอะไร คุณโชคดีค่ะนะคะคุณไม่รู้หรอกเพราะว่าการถูกตรวจสอบนะมีหลายประเด็นหนึ่ง คนไปแจ้งความเท็จก็มีนะ แบบใส่ร้ายหมั่นไส้เงี้ยแม่งขายดี ใช่ไหมคะอย่างกรณีนี้แหวนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รู้แต่ว่ามีคนไปแจ้ง labor ว่าจ้างแรงงานเด็ก ซึ่งแหวนเดาไว้เลยนะว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาดูละไม่มีแรงงานเด็ก เขาก็เลยมาสอบถามทั่วไป เราได้ส่งเอกสารกลับไป เพราะมันไม่ตรงตามที่คนไปฟ้องว่าแจ้งแรงงานเด็กใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างคนเอเชียก็หน้าเด็ก อย่างลูกชายเขาเนี่ยเด็กน้องอายุ21 22ก็หน้าเด็กอยู่ เอออะไรเงี้ย แล้วเจอประเด็นที่ค่าแรงขั้นต่ำ ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็คือ ก็ลูกชายเขาเอง เพราะอะไรปะเพราะว่า state เนี้ยคือค่าแรงเขาปรับทุกปีปรับทุก 6 month อะไรเงี้ยเราไม่ได้ตามใช่ไหมคะก็เจอ แต่ก็ดีแค่2,500เหรียญไม่ต้องไปถึงทนายความ เราก็เตือนเจ้าของอีกว่าเรื่องพวกนี้นะ ถ้ามีประเด็นพวกนี้มา ไม่ต้องไปโทรไปบอกประกาศใครนะอายเขา เขาไม่ได้ช่วยอะไรหรอกคนอื่น มีแต่พวกเราเนี่ยจะช่วยก็คือนักบัญชี แล้วก็นักบัญชีไปต่อไม่ได้เขาจะติดต่อทนายความให้ ประสานงานกับทนายความด้วยซ้ำเพราะคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ใช่ไหมฮะคือเราเป็นตัวกลางเราช่วยคุณเราแปลทุกอย่าง ก็คือว่าเหมือนเราเป็นสมุห์บัญชีเขาอะเหมือนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอะคุณมีเราเป็นสมุห์บัญชีให้ใช่ไหมคะแล้วส่วนใหญ่สมุห์บัญชีเนี่ยจะเป็นคนที่ รอบรู้ แม้ว่าจะไม่รู้เรื่องทุกเรื่องแต่รอบรู้หลาย ๆ เรื่อง แล้วรู้ way ที่จะไปช่วยคุณได้ นะคะอันนี้ไม่ได้โมอันนี้เรื่องจริงที่ว่าเราอยู่ในวงการนี้มาเป็น10ปีแล้วที่อเมริกา อีกกรณีหนึ่ง อันนี้เฉพาะ state นะ state แต่ถ้าเป็น labor ของรัฐบาลกลางเนี่ยเขาไม่ใช่แค่มาตรวจนะเขามานั่งกินละเขามาหลายรอบแล้วเขามาตรวจสอบมาอะไรทุกอย่างละเราเจอเมื่อ2-3ปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือเจ้าของเขาฉลาดมากเจ้าของเขาเป็นคนมีความรู้นะคะพูดภาษาอังกฤษได้ เขาก็มาคุยกับเราตอนนั้นเรายังไม่ได้รับงานเขาเขาก็นั่งคุยกับเราพี่แวนทำไงดี มีประสบการณ์ไหมก็พอรู้บ้างอะไรเงี้ยเราก็มาคุยกันเยอะทำไงได้บ้างเราบอกว่า เอ้ย ก็ดูว่าเราคุณมีเอกสารอะไรที่พร้อมที่จะให้เขาส่งให้เขาไหมเราก็ไปบอกเขาเอ้ยคุณไม่มีอะไรพวกนี้เลยเหรอคุณไม่ทำขึ้นมานะ อ่าฮะแล้วเอียเขาคุณทำขึ้นมา ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ certify หรือคุณจะไปคุยกับlabor law attorney อีกรอบหนึ่งในเมืองของคุณ อย่างเงี้ยเนื่องจากเจ้าของเขามีความรู้อยู่แล้ว พอเขามีความรู้แล้วเขาไม่มีเจตนาที่ทำอะไรผิด แล้วก็ทำกันเองในครอบครัวถูกไหม ทีนี้เขาก็เลยเตรียมเอกสารเอง ก็ใช้เวลาในการเตรียมเหมือนกัน แล้วเขาเป็นคน เป็นทหารเก่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นมี good reputation อะไรไม่ใช่แบบ คิดว่าแล้วทราบมาว่าอาจจะถูกฟ้องด้วย ก็คือมีลูกน้องไปแจ้งอะไร ลูกน้องเก่าที่ทะเลาะกันไปแจ้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็คงมาตรวจสอบแล้วไปถึง labor นะมันหนักกว่า state อีกใช่ไหมคะเราก็เจอหนักแน่นอนเลยเนี่ยเราก็ช่วยเต็มที่เท่าที่ได้เตรียมเอกสารเหมือนที่เราบอกในโพสต์ว่าเราคุณต้องเตรียมอะไรใช่ไหมคะตั้งแต่การลงเวลา time card ย้อนหลังไป3ปี เอกสารเตรียมให้เขาทุก3ปีใช่ไหมคะเราก็บอกเขาเตรียมเตรียมเตรียม นี่ก็ประมาณใช้เวลาประมาณ5-6เดือน คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็อะไร สรุปผลออกมา ไม่เสียค่าปรับสักบาท ไม่เสียอะไรเลย ไม่เสียอะไรเลย นี่คือของ labor นะ คือเขาโชคดีมาก อันนี้ก็ต้องให้เครดิตของเจ้าของเองที่เขามีวิธีการคุยกับเจ้าหน้าที่ เราแค่เป็นแค่backup ช่วยด้วยดูเรื่องเอกสาร นะคะอย่างล่าสุดที่เสีย 2,500 นี่คือต่อละจาก 4,000 นะคะก็คือพี่เขาก็ร้อนใจนะบอกโอ้ยโน่นนี่เรื่องเลยบอกกับพี่ พี่ใจเย็นนะ พี่เราโอ้เขาโทรมาโทรกลับด่วนคือ เราต้องบอกว่าเฮ้ย calm down ถ้า you ไม่ไว้ใจ I you ไม่ต้องให้ I ทำถ้า you ไว้ใจ I เนี่ย you ต้องให้ I วางแผน เพราะทุกอย่างอะ you จะไปสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ คุยกับเจ้าหน้าที่ you ต้องรู้ก่อนว่าเขาถามอะไรเขาหาอะไรแล้วเรามีอะไรใช่ไหมคะเราต้องรอบคอบ ไม่ใช่โอ้ยโทรไปโวยวายกับเพื่อนฝูงแล้วเขาช่วยอะไรได้เขาไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้เลย สุดท้ายคนที่ช่วยก็คือพวกเรา แล้วเราไม่ได้เก็บค่าบริการอะไรเพิ่มขึ้นเลย ใช่ไหมเพราะว่าเราถือว่าเป็น obligation เป็นหน้าที่ที่ช่วยเว้นแต่ว่าในจุดจุดหนึ่งที่ต้อง represent ที่เราต้องให้คุณหาทนายจ่ายค่าทนายเอง เราก็บอกว่าความเป็นไปได้มีสองแบบหนึ่ง ถ้ามันผิดจริงถ้าเขามองว่า จ้างคนไม่มีใบเยอะถ้าเขาไปลึกถึงจุดนั้นน่ะ อาจจะหนักแต่ต้องใช้ถึงทนายความ แต่ถ้าเราแค่ส่งเอกสารให้เขาเราเขา happy แล้ว ประเมินมาบางจุดที่เขาไม่พอใจเหมือนกรณีพี่เขาเนี่ยก็เสียก็ไม่กี่พัน ก็จบข่าวใช่ไหมคะต่อไปก็คือจ้างคนพยายามเอาคนมีใบมาหน่อย อย่างน้อยก็สัก3-4คนไม่ใช่ทั้งร้านมีแต่คนไม่มีใบ คือเราไม่ได้รังเกียจหรืออะไรนะ แต่ก็คือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอะ ใจเขาใจเราใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เตือนบางคนเนี่ยแบบทั้งร้านเลยไม่มีใบเราบอกว่า เอ้ย พี่ช่วยอะไรไม่ได้ พี่บอกไว้เลยนะ คุณต้องรับผิดชอบเองพี่เตือนคุณแล้ว อย่างกรณีมีนักลงทุนเงี้ย E2 เงี้ย คุณต้องมีพาร์ทไทม์อย่างน้อย3-4คน ไม่งั้นคุณก็ต่อวีซ่าลำบาก เพราะว่าการเปลี่ยนวีซ่า บอกว่า you don't have people you work only yourself เหมือนถึงว่าคุณไม่มีการจ้างคนข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็เจอประเด็นมาใช่ไหมคะเราแก้ปัญหายังไงหนึ่งก็เราต้องทำ ผังว่า future hiring แล้วพอยื่นรอบต่อไปเราต้องมีคนให้เขาเห็น ใช่ไหมคะนี่คือการแก้ปัญหา ก็โชคดีที่รอดมาอะไรเงี้ย ก็แก้ปัญหาไปใช่ไหมคะคือเราบางทีเราก็ไม่รู้แล้วแต่เจ้าหน้าที่ อะไรเงี้ยก็อย่างกรณี labor ตรวจเนี่ยคุณก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ เตรียมให้ครบทุกอย่างเลย Payroll slip payroll 941 bookkeeping บัญชีนี่เขาดูหมดเลยนะ general entry general ledger คุณจ่ายออกยังไงใช่ไหมคะอย่างบางคนเนี่ยตาสีตาสาชาวบ้านเนี่ยขายมาเท่าไหร่นะจ้างบัญชี4เดือน4 5 6 700ยังแพงเงี้ยไปทำเองให้คนใครไม่รู้ทำถูกๆเดือนละ150อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอะ150เราจ้างพนักงานชั่วโมงละ20กว่าเหรียญแล้วอะคุณนึกสภาพเลยคุณมองคุณค่าของงานวิชาชีพบัญชีเป็นยังไงเขาไม่ได้มองจุดนั้นเขาบอกแพงอะไรเงี้ย แต่เราเวลาทำให้เนี่ย เรามีลูกน้องเป็น10คนเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็แบบทำให้เขาเต็มที่เราก็ดูแลมันสมุกบางคนเนี้ยแทบแบบ break even เลยสำหรับไปจ่ายพนักงานแล้วคุณแหวนได้อะไรมีความสุขไงบางคนสนิทสนิทกันเราได้แค่ทำภาษีเงี้ยปีละพันกว่าเงี้ยเราก็happy แล้วใช่ไหม1,200 1,500เงินค่าแรงจ่ายลูกน้องที่เราอยู่ได้จริงๆคือเราทำภาษีก่อนนะคะถ้า bookkeeping เนี่ย margin ต่ำมาเราก็ปวดหัว จริงๆไม่ค่อยอยากทำ bookkeeping แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำภาษีสำหรับคนอื่นที่ทำ bookkeeping มาให้เพราะไม่ไว้ใจ เฮ้ยไม่ใช่ว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะบอกไว้ก่อนเลย แต่ก็คือเวลาเรา sign off อะไรไปอ่ะเราก็ต้องอยากออกให้มันมาดีที่สุดใช่ไหมคะเพราะชื่อเราหลายอยู่ที่ IRS ล่ะใช่ไหมคุณไปค้นเลย state เนี่ยชื่อเราก็อยู่ในนั้นหมดเพราะมันเป็นชื่อของเราใครทำ bookkeeping เขาไม่ได้สนใจนี่ถูกปะแต่ถ้าเราทำ bookkeeping เองเรา control คุณภาพได้เออต้องเป็นหลักๆหลักนี้เห็นปะเราอะเกือบทุก2-3เดือนนะมีละ state มาแล้วมาขอสุ่มตรวจสอบเนี่ยไม่ก็ sales tax ไม่ก็ payroll มันสารพัดเลย เราก็ต้องมีพร้อมให้เขาใช่ไหมคะคือถามว่าเรากังวลไหมเวลาถูกลูกค้าถูก audit ถ้าเราทำบัญชีเองเราไม่เคยกังวลเลยแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิด อย่างล่าสุดเราต้องเตรียมของรัฐแคลิฟอร์เนียขอเอกสารมาเยอะแยะเลย เกี่ยวกับ sales tax เขาขอ bookkeeping ขอ general ledger ขอหลักฐานการจ่ายอะไรต่างๆแล้วก็เอาไปให้ค่ะ เขาก็ไม่ให้ก็ไม่มีอะไรก็ชี้แจง เราก็อยากจะรู้ประเด็นว่าเขาจะไปจับผิดอะไรลูกค้าเรา ถูกไหมฮะอันนี้เราก็เต็มที่อยู่แล้ว ถามว่าเราคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม กรณีอย่างนี้เราไม่ได้คิดเพิ่มยกเว้นว่าเราต้องบินไปแล้วเรา present ให้เนี่ยเราคิดค่าตั๋วเครื่องบิน หรือเป็นปัญหาเก่าที่เรารับงานมาแล้วเราไม่มีส่วนนั้น เราก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหาใช่ไหมคะพอช่วยแก้ปัญหาเราก็ต้องเอาทีมเราเอาพนักงานเราไปช่วยเขาเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้เขาพี่นัทสวัสดีค่ะ พอดีแหวนยุ่งมากเลยอะพี่แหวนไม่มีเวลาแล้วก็เอาปัญหาตัวเองยังไม่รอดก็เลยไม่มีเวลาคุยกับใคร จริงๆมีเรื่องที่จะเล่าเยอะแยะเลย เรื่องแรงงานก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องควรจะเล่า แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องที่เจ้าขาลูกของถูกปล้น อะไรเงี้ยแบบมันสารพัดอะพี่มันไปเรื่อยส่วนเรื่องส่วนตัวก็เยอะอะปัญหาเยอะแต่ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง <laughs> แก้ปัญหาเองใช่ไหมธรรมะช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้น ก็เรื่องแรงงานถ้าคุณไม่มีอะไรปิดบังหรือจ้างคุณไม่ใบก็อย่าเกิน 80% สมมติว่า คุณมี พนักงาน5คนมีคนไม่มีใบสักคนนึงไม่ใช่ทั้งครัวเลยอะไรเงี้ยแล้วหรือเขามีใบแล้วเขาไม่ยอมอะไรเลยก็เจรจากับเขาขอแบบเฮ้ยสัก 70% ลง payroll ได้ไหมอะไรเงี้ยคุณก็เข้าเนื้อน้อยหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องพยายามอธิบายว่าเข้าในระบบค่าแรงเขาได้อะไรหนึ่ง Social Security Benefit ยังไม่หมดนะคะคุณตายก็ยังไม่หมด 20-30 ปีมันจะหมดตั้งแต่30 ปีที่แล้วก็ไม่หมดสักทีใครจะไปยอม คนแก่ที่อเมริกา 40-30% ไม่มี benefit อะไรเลยนอกจากเงินประกันสังคมนี่เรื่องจริงเรื่องจริงเอายกตัวอย่างแม่โรเบิร์ตเนี่ยแม่อีกคนของโรเบิร์ตหรือญาติห่างๆกันเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มี pension คือคนแก่เขามีจริงแล้วไม่ใช่ได้เยอะนะ1,000 กว่าเหรียญเนี่ย you know บางคนเพราะเขาแบบบางคนไม่เคยเข้า payroll เลยเราก็ทึ่ง อะไรเงี้ยแล้วบางคนเนี่ย 300-400ก็มีนะแบบมือเราก็ทึ่งไว้ได้ยังไงอย่างเงี้ยขนาดต่ำๆแบบชาวบ้านธรรมดาคุณพี่คุณป้าคุณน้ามาทำได้10 ปีไม่ถึง10 ปีน้องลูกเจ้าของร้านแต่งงานได้ใบเขียวเอาคุณแม่มาใส่ payroll 10 ปีคุณแม่ได้รับแล้ว500-600 เหรียญนะ คุ้มไหม work ไหมไม่ใช่เอาแม่มาอยู่ด้วยอันนี้อีกประเด็นหนึ่งเอาแม่มาอยู่ด้วยนะมาสนับสนุนใบเขียวมาเลี้ยงให้แม่เลี้ยงลูกให้เนี่ยไม่เอาแม่เข้าระบบ payroll ใช่ไหมไม่ให้แม่ทำงานแล้วพอท่านชราไป อ่ะท่านก็ชราอยู่แล้วบางคนมา60อีก10 ปี70เขาก็ได้ benefit แล้วเอาไปใส่ค่าแรงทำนิดหน่อยร้านอาหารทำโน่นนั้นนี่ห่อของห่ออะไรหรือเจ้าคนเป็นเจ้าของร้านอาหารกิจการเอาแม่มาใส่ payroll เลยแทนพวกกลุ่มที่ไม่มีใบอ่ะถูกป่ะอันนี้มันก็ไม่ได้ถูกต้อง 100% แต่เราไปจ่ายภาษีอ่ะ ก็เป็นตัวแทนแม่ทำไมอ่ะเราจ่ายภาษีให้แม่เราเราก็เอาเงินเน็ตของเราไปจ่ายคนไม่มีใบ ก็ win-win คนไม่มีใบก็พยายามขอ ITIN นะคะเพราะเราไม่รู้ว่ากฎหมายในอนาคตจะเป็นยังไง แล้วตามที่แหวนอ่านของ เว็บไซต์ของทนายฝรั่ง Immigration Lawyer เนี่ยการที่คุณเสียภาษีเพราะคุณมี ITIN เนี่ยมันช่วยคุณเป็น good cause เป็น good cause สำหรับที่เขาจะ deport คุณหรืออะไรนะคะ อันนี้ที่เราฟังมาเราอ่านมานะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงคุณไป search ได้เลย นะที่เรารู้พวกนี้เขาเราอ่านเหมือนกันเพราะเราอยากรู้ว่าเอ้ยมันมี benefit ยังไงว่าไอ้ภาษีที่คนกลุ่มโรบินฮูดจ่ายไปแล้วไม่รู้ว่าคุณจะได้แต่งงานวันไหนใช่ป่ะเราไม่รู้ว่าลูกคุณโตที่นี่แล้วคุณก็ apply คุณได้ใบเขียวเยอะแยะเลยใช่ไหม จริงพี่เนพี่เนทอันนี้เอาชื่อพี่เข้าไปเลยพี่ก็รับ benefit ไปแล้วก็หรือไม่ก็แม่ของพี่ แม่ของพ่อเขาอะไรเงี้ยเขาก็ได้ benefit แล้วก็ไปจ่ายคนไม่มีใบก็นำส่งให้รัฐบาลไปใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบพยายามแนะนำเจ้าของร้านที่เอาคุณแม่มาอย่าง คุณแม่ท่านหนึ่งท่านก็แบบ อย่างฝั่ง back east นะมาม่าเนี่ยมาม่าร่างกายแข็งแรงมาม่ามาทำงานร้านอาหารได้ด้วย มาม่ารายได้เยอะ มาม่าเอาใส่ payroll มาม่าเนี่ย benefit มาม่าน่าจะแบบ1,000 กว่าแล้วตอนเนี้ย มาม่ายังไม่ถึง10 ปีเลยแบบเรียกมาม่าเพราะเรานับถือแกเหมือนแม่ไง ใช่ไหมเราก็สนับสนุนสุดๆ อะไรเงี้ยเราก็คือพยายามสนับสนุนกลุ่มเจ้าของร้านอาหารที่เอาพ่อแม่มาอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างน้อยก็คือมีโชว์ค่าแรงหน่อยเวลาถูก labor มาตรวจก็มีกลุ่ม payroll ติดไม่ใช่ payroll มาตรวจนะลง payroll detail มีแต่เจ้าของอ้าวคนเต็มร้านใครวะอะไรใช่ไหม โจทย์งั้นโรบินฮูดเงี้ย ถ้าเขาถามต่อให้เขาเป็น contractor เขามาเป็น job ก็บอกเขาได้เขามากับฉันไม่นานเขาไปทำร้านอื่นแล้วเขาก็เหมา เนี่ยคุณมีวิธีการตอบคำถามอยู่แล้วอย่างลูกค้าเรามีทุกรายเลยที่มีโรบินฮูดอันนี้พูดตรงๆนะเราพูดกันเองโอ้ by the way เรื่องที่พูดกันอยู่นี้เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคะแต่คุณไม่สามารถไปอ้างอิงทางกฎหมายใดๆทั้งนั้นนะคะบอกไว้ก่อน disclaimer นะคะเพราะดิฉันไม่ใช่นักกฎหมาย นะคะดิฉันก็ ฟังมาแล้วเล่าต่อคุณจะเอาไปใช้ให้มันมีประโยชน์ก็เรื่องของคุณส่วนตัวของคุณนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอให้คนดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งสภาพกายจิตใจ สภาพจิตใจสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณจิตใจไม่ดีก็จะส่งผลต่อร่างกายให้คุณแย่นะคะ แล้ว benefit สวัสดิการการจ่ายภาษีดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งเงิน benefit ภาษีเนี่ยไปทำถนนทำรั้วถนนหนทางจ่ายไปทำไมก็มาหาเงินแล้วก็ไปไม่ใช่คุณต้องเปรียบเทียบระหว่างเมืองไทยกับ ที่นี่ดูซิ infrastructure ถนนหนทางของเขามันสะอาดอะไรแค่ไหนเราไม่ได้บ้านเราไม่ดีเรารักบ้านเรารักเมืองไทยเราก็ไปอยู่เมืองไทยหลายเดือนค่ะแต่ทีนี้สิ่งที่คุณจ่ายไปเข้าไปใช้เต็มที่จริงๆถามว่าทุกประเทศมีคอร์รัปไหมมีหมดแหละแต่เขาไม่ได้ obvious เหมือนบ้านเราที่แบบอุ้ยอะไรไม่รู้แต่ที่นี่เขาก็คือมีระบบป้องกันกันใช่ไหมคะใครไปทำอะไรก็ถูกแฉจากนักข่าวก็เสียหายไปหมดถูกปะ you know แล้วก็อีกอย่างเรื่องภาษีอากรมันไม่มีขาวกับดำนะคะมันเป็น grey นักภาษีอากรส่วนใหญ่เขาก็ทราบอาจารย์ที่สอนภาษีเขาทราบ IRS เขาก็ทราบอย่างแหวนเนี่ย มีอะไรก็สัมมนากับ IRS ส่งข้อมูลเขาส่งข้อมูลมาให้คือเจ้าหน้าที่เองอ่ะเราก็คุยกับเขาก็บอกว่า I know when I know I close one my left eye เขาบอกงี้เลยเนี่ย but fake purpose crying cash strong with CA Matt Oh I don't know ค่ะคุณ CA Matt I don't know what you really talking about you know ใช่ไหมคะก็ตามนั้นนะคะทุกคนเราก็คุยกันใหม่นะคะวันนี้20นาทีแล้วคุยนานไป จริงพี่นัทเรื่องบางนี้บางเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่มีใครรู้ทุกเรื่องพี่มันก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องอะไรนะคะสิ่งที่แหวนรู้ส่วนใหญ่ก็เป็นอาจจะเป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์ตรงในกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาไม่ไปเปิดเผยนะอยู่ในเวลาเขาถูกตรวจสอบถูกอะไรเขาคนที่ฉลาดเขาจะไม่เปิดเผยเลย ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องเขาชอบไปพูดแล้วก็ทำให้ผลเสีย โดยส่วนใหญ่ถ้าเรื่องยังไม่ปิดอะไม่สามารถพูดได้ด้วยซ้ำ เวทบอกไว้เลยนะเรื่องพวกเนี้ยแต่เราพูดได้เพราะว่า เรามาแชร์แล้วเป็นวิทาหรณ์เราก็ไม่ได้ระบุว่าชื่อนามเพศใครอะไรยังไงใช่ไหม ว่ามาอยู่ตรงไหนผู้ลูกค้าเราเป็นร้อยแล้วมือกับทุกรัฐอะไรเงี้ย แล้วบางทีเขาก็ให้มาเล่าต่อเพื่อได้เป็นอุทาหรณ์เขาคนอื่นจะได้ระวังเขาก็ได้บุญใช่ไหมคะ โอเคสวัสดีค่ะ Happy Friday to you all รักษาสุขภาพพี่แนทรักษาสุขภาพนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ